ค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่ทุ่งคือเก่าล่ะค่ะ ลมเย็นๆ พี่น้อง มื้อนี้ลมเย็น ลมแฮงค่ะ ก็ได้ยินเสียงไก่คือเก่าล่ะค่ะ อยู่ทุ่งนา ไก่ก็แตกแซวซะอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูนะคะเนาะ แกงเห็ดเผาะ นี่นะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าเห็ดเผาะเนาะค่ะ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ของหายาก มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน อ่อนอีหลีพี่น้อง ไก่กันเด้อ ดำๆ จั่งซี้อ่อนอยู่เด้อค่ะ เห็ดเผาะอ่อนอยู่ ถือบ่ได้ดอกพี่น้อง ไก่หลาย ไก่ก็ดื้อดื้อ อ่อนดีๆ จ้ะ เห็ดเผาะแกงใส่หน่อไม้ใส่อีหลอกก็แซ่บเนาะค่ะ นี่หน่อไม้บ่มี มีแต่อีหลอก นางหลอก เป็นอาหารป่า สีดำก็อ่อนๆ พี่น้อง เห็ดเผาะ เป็นไก่พี่น้อง กินข้าวแต่ละเทื่อก็ได้แต่ไก่ ไก่มันดื้อ คำนี้พี่น้องค่ะ เห็ดเผาะอ่อนดีอยู่ค่ะ นี่ดำๆ แซ่บคัก ค่ะ พี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะ แล้วก็ลมเย็นดีดีพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ